ครับก็สวัสดีทักทายบรรดา KFC ของ วีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่าง นะครับ 0907472052 ครับ 0629497908 นะครับก็พอดีวันนี้ได้มีโอกาสมาทำฝาไฮดรอลิก นะครับก็กำลังทำอยู่เลย นะครับตัวเนี้ย เห็นตัวนี้แล้วก็นึกถึง KFC เนาะบางคนหลายบางท่านอาจจะเข็มขัดสั้นเนาะ คาดไม่ถึงว่าเราจะทำไงดีถ้ามันหลวม นะครับไปซื้อมาใส่ใหม่ได้มันก็หลวมครับ เนาะไปซื้อมาใส่ได้ใหม่ได้มันก็หลวมเพราะตรงนี้มัน บางทีมันสึก แต่นี้ผมมีเคล็ดลับครับเคล็ดเดี๋ยวไปว่าเคล็ดลับเนาะเคล็ดไม่ลับดีกว่าเล็กๆน้อยๆคือทำไงใจรูเนี่ยมัน featuring กับอันนี้ได้พอดีกัน นะครับ ใช้ไม้ค้อนครับนะครับทุบเลยครับ เนาะทุบรอบๆเนี่ย เดี๋ยวเหล็กมันจะบานออกครับทุบแล้วท่านก็ลองครับลองเนี่ย เอากาว่าฝืดๆหน่อยเนาะแล้วขันน็อตอัดเข้าไปครับ นะครับผมทุบแล้วเนี่ยตอนแรกหลวมโคกเคล็กเลยครับเดี๋ยวจะทำให้ดูเนาะว่ามันแน่นจริงหรือเปล่า วางไว้ไหนแล้วหัวน็อตฮะ ถืออยู่กี้เนี่ย นี่ครับ และอย่างนึงครับเนี่ยใส่ชุดเนี้ย ส่วนมากจะใส่กันผิด นะครับชุดนี้นะครับท่านต้องเอาตัวนี้ใส่ไปก่อนเพราะเห็นไหมครับมันเป็นเหมือนฝายาหม่องครอบ แกนตัวนี้มันโผล่มาถ้าท่านไปเอาสปริงใส่ก่อนนะ ขันแน่นได้ ไอตัวเนี้ยมันก็ไม่แน่นครับเนี่ยที่ไปหนีบประเก็นไม้ก๊อกนะ มันก็ร่วงเลยนะครับใส่อย่างนี้ครับ นะครับใส่อย่างนี้ครับนี่วิธีการใส่ที่ถูกต้อง เนาะ ครับผมเห็นส่วนมากที่ผมไปทำมันจะใส่กันผิดซะเยอะ นะครับใส่ถูกก็มีเนาะไม่ใช่ว่าใส่ผิดทั้งหมด นี่ครับตัวเดียวใช้ได้ทั้งหมู่บ้าน ใช้ได้ทั้งคันรถ ครับแกนมันหลวมเลยเห็นไหมเวลาโยกเนี่ยไอ้แกนตัวเนี้ยมันกับบูทตัวนี้มันสึก เนาะมันออกภาษาแล้วมันก็สึกแล้วมันก็เลยยกขึ้นท่านเห็นไหมครับ ระหว่างตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมันจะไปพร้อมกันเวลาผมโยกให้ดูนะ มันจะไม่ฟรี ทำปกติเนี่ยไอ้ตัวนี้จะไปยึกยักยึกยักก่อนเนี่ยแกนนี้จะตาม ครับ อันนี้ แน่นตรึบครับ เนาะก็เอามาฝากกันครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆ นะครับใครรู้แล้วเก่งแล้วก็ผ่านก็ไม่ต้องมาดูเสียเวลาทำมาหากิน นะครับ ก็เอาสำหรับท่านที่อยากรู้ นะครับก็ฝากเนาะถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ วีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่าง 0907472052 0629497908 นะครับบ้านอุดมธัญญาอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ